ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงนาแล้ว กระดาก็ตัดหญ้าอยู่ ไปใกล้บ่ได้ เสียงมันดังค่ะ ไปตรงนั้นมันชันด้วยค่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะ ก็ดูซูมเอา นี่ เห็นไหมคะ ตัดหญ้า ตรงนั้นมันชันนะ ต้องเดินย่ำน้ำไป ไปถึงนู่น ถึงนู่น กอกล้วย ข้าวงามลงไปบุไม่ได้ มันมานแล้วข้าวน่ะ เสียงเครื่องก็ดัง บางอันก็ออกแล้วข้าวเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่ บางอันก็ยังไม่ออกค่ะ สมัยก่อนเป็นป่าอยู่นะตรงนี้ เป็นป่าแล้วยายก็มาบุกเบิกค่ะ มาปรับเอาไฮ่นาน่ะ สองไฮ่นี่ 80,000 ค่ะ 80,000 กับสร้างคันนาคันนี้ค่ะ เนี่ย สร้างคันนาคันนี้ 80,000 กว่า ตรงนี้นะมันเป็นไม้ใหญ่อะ เราต้องดุดออกมาเป็นนาน่ะ สองไฮ่นะ ไฮ่ข้างบนที่เมื่อวานนี้ที่ไปดำไม่หมดอะนะ ยายอะหอบเงินมาอยู่กรุงเทพฯนะ ยายหอบเงินมาสร้าง แต่ตาถาอยู่บ้านอะ จนยายได้ติดหนี้เจ้านาย 10,000 น่ะ หอบเงินมาทำบ้าน ทำนาเนี่ย มาบุกเบิกอะ มาบุกเบิกนา คิดดูสิ ยายไปทำงาน หนีจากตาถาไปทำงานอยู่กรุงเทพฯตั้งหลายแล้ว ตั้งหลายปี คิดว่าจะไม่ได้กลับมาคืนดีกันแล้ว จริง ตาถาเขาก็ไม่มีเมียนะ ไม่มีแฟน เขาไม่ยอมมีใครเลย เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาคอยยายอะ 40 หรือ 50 ปีน่ะ คอยอยู่นั่นน่ะ คิดดูสิ ยายก็เลยได้เงินก็หอบมาสร้างอนาคตด้วยกัน แต่ไม่รู้ว่าอนาคตบั้นปลายของชีวิตมันจะเป็นยังไง เพราะลูกมันไม่พัฒนาเนี่ยนะ เห็นไหม ลูกมันไม่พัฒนาการเลย สวนมันก็ให้หลานทำ เงินก็มาแบ่งกัน ทั้งๆ ที่ลูกอะ โอ้ย มีแรงเยอะแยะเต็มกระตนกระโต แต่เขาก็ไม่ทำ ดูเนี่ย ลูกชายก็อายุตั้งเท่าไหร่ 28 29 แล้ว คือว่า ก็ช่างเถอะ คิดไปก็มันไม่ได้หรอก ได้แต่คิด ก็ทำสองผัวเมียนี่แหละ ทำได้เท่าไหร่กินเท่านั้นข้าว แต่วาสนาส่งยู้ส่งอะไร ข้าวก็งามดูสิเนี่ย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ เดี๋ยวจะไปซื้อปุ๋ยอยู่เนี่ย เอามาใส่เอาหมากมันบัดนี้ ถ้าใส่เอาหมากมัน หมากมันจะหนักเลย รวงข้าวมันจะหนักคึกๆ เม็ดใสตรงนะ เออ โอเค ได้การแล้ว มันปลาเห็นไหม ปลาบอน อยู่ตามไฮ่นาเยอะแยะปลา ถึงเวลามันลงมันก็ลงได้ปลานะ ต้องเอาช้อนเอาไซมาใส่ ปีนี้จะไปซื้อไซมาใส่ก่อนนะปลา เขาไม่ใส่เดี๋ยวยายมาใส่เอง แล้วก็ตอนเช้าก็มายามเอา มาเลย มากินเอ็มร้อย เดี๋ยวค่อยไปทำใหม่ ลงทางไฮ่นาพี้แม่ ให้ค่อยไปพุ้นบ่ โอเคจ้ะ เดินไปหาตาถา เอาน้ำไปให้เขากิน แดด ข้าวถี่ เดินไปตรงไหนนี่ น้ำนี่เอา เอ็มร้อยเลย กินไปก่อน ต้นอันกล้วยอันนั้นนะ มันตัดเอาแต่หมากมัน ค่อยนี่ดันขึ้นมาอะนะ เอาจกออกเดี๋ยวจะถือไปนู่นนะ จกออกกินแล้วก็ถือไปนู่น ตะกี้ย่าลุกยายมาหยุมอันนี้นะ ถ้ายายไม่มาหยุมข้าวขึ้นไม่ได้ บ่งามเลย เอ็มร้อยนะอยู่ในถุงนะ กินเอ็มร้อยก่อน